กำลังไปตรวจหนังสือเดินทางค่ะไปทางไทยพาสปอร์ตโอ้ มีอาหารเช้าซอสออนสึอะไรเนี่ย ตอนนี้ฝนตก ผ่านตม.ก่อนแล้วค่อยกำลังจะไปขึ้น เคเซไลน์นะ เข้าไปในเมืองนะคะจะไปลงที่นิโปริก่อนนะ สกายไลเนอร์
ฝนเมื่อกี้
วันนี้ฝนตก นี่กำลังอยู่สถานีไดมอนด์กำลังจะไปสถานีอาซากุสะ <laughs> ก็จะไปวัดชินโซจิอะชินโซจิ เกิดการ เดินหลงทางนิดหน่อยหา <laughs> โรงแรมไม่เจอ ปวดขาแล้วเนี่ย รถไฟมาพอดี กินซ่าทางออกสี่ ไดฟุกุสตรอเบอรี่ บรรยากาศ ร้านเช่านะคะนี่ จึ๊บจึ๊บ พรุ่งนี้น่าจะไม่หนาวเท่าวันนี้นะ ทำถนน
เดี๋ยวเราข้ามไปกันเถอะ ลมโชยเย็น
อันนี้เรากำลังมาที่วัดอาซากุสะนะคะ นี่เรามาเข้ามาในสตาร์บัค
ความหนาวเย็นก็เลยอยากกินร้อนๆ
อะไรขึ้นตรง5ก็ได้ E5 ก็ได้
E5
เออขึ้นตรง E5
ก็ไปจำเป็น E8 โอเคอันนี้ห้องนะคะห้องที่เราพัก นิชิเทสึอิน นี่ทางเข้าประตูเข้ามาก็จะมีช่องให้เก็บน่าจะเป็นไว้เก็บกระเป๋าอ๋อมีที่ตากผ้านะคะแล้วก็แขวนผ้าข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องก็แคบตามสไตล์ญี่ปุ่น เปิดไม่ได้อะเปิดไงวะอ๋อดึงออก <laughs> ก็มีอ่างอาบน้ำด้วย ก็มีห้องนอนเตียงนอนนะคะ นี่นอนคนเดียว มีโต๊ะเขียนหนังสือแล้วก็มีทีวีนะคะ เป็นเวลา 6:40นะคะ เรากำลังจะเดินทางจาก tokyo ไปที่ฟูจิ ไปดูภูเขาไฟฟูจินะคะ ที่คาวาโกชิโกะใช้เวลาเดินทางน่าจะประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะคะ โดยจะขึ้นรถบัสนะคะ เป็น Highway Express Bus นะคะ จากสถานีชินจูกุนะคะ ก็คือมันจะสถานีจะอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟนะคะ อยู่ติดๆกันเลย ข้ามถนนมาก็ถึงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะลงไปทานอาหารเช้าก่อน แล้วก็ค่อยเดินจากโรงแรมไปนะคะ ท้องฟ้าสดใสมาก จากพยากรณ์อากาศเราจะเห็นฟูจิได้ทั้งวันนะวันนี้ นี่อยู่ที่สถานีคาวากุชิโกะ station นะคะ วันนี้กำลังเช่าจักรยาน 1,500 เยน 3 คนนะ
ตั้งแต่
ทั้งวัน
ทั้งวัน
ถึงทุ่มหนึ่ง อันนี้เราจะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปขึ้นกระเช้าตรงนู้น
นะตอนนี้ได้มาแล้ว ราคา300กว่าบาท เงินไทย
900 เยนไปกลับ
ไปกลับ900เยน
อันนี้เป็นเครื่องที่ใช้ซื้อ หรือว่าไปซื้อกับที่คนขายตั๋วตรงนี้ก็ได้ อันนี้เป็นทางกำลังจะได้ขึ้นแล้วนะคะ
มาบนยอดเขา
เขา
ที่ว่าสูงๆก็ตอนนี้มายืนอยู่บนยอดเขาละผ่านต้นไม้ไม่รู้กี่ระดับ
อันนี้คือเมืองข้างล่าง น่าจะเป็นคาวากุชิโกะทาวน์ไปเราไปข้างบนกันดีกว่า นี่นะคะภูเขาไฟฟูจิ มาถึงแล้วภูเขาไฟฟูจิ สวยมาก วันนี้โชคดี อากาศสดใส
เพราะมันนั่น
มีคนเยอะมาก ไปดู viewpoint โอ้ชิบนี่นะคะขึ้นไป viewpoint กัน วิวมุมสูง วิวมุมสูงนะคะ panoramic view
ช่วงลมพอดีเราได้ แล้วโชคดี
เสียวปะ
ไม่เสียว
นี่มาตลาดผลไม้ อ๋อ เป็นแอปเปิลเหรอ
อืมอร่อย
ชิมแอปเปิล
หวานหอม
แอปเปิลลูกใหญ่เนาะเลยอ่ะ
ขนม
ถูกกว่าเมื่อกี้อีกแม่ได้ตั้งเยอะ
ブール近郊のアメリカ軍基地への搬送途中に死亡しました。
อยู่ที่ Tokyo station นะคะกำลังจะขึ้นรถไฟชินคังเซ็นไปที่ชิน osaka นะคะ อันนี้คือรถไฟนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นตู้10 Green Car ตรงนู้น ราคา 19,520 เยนคนละต่อคนนะคะ ก็ไปซื้อได้จากตู้ที่สถานีเมื่อวานซื้อที่ชินจูกุนะคะที่เป็น JR ตู้ JR ก็ซื้อที่สถานี tokyo นี่ก็คือซับซ้อนมากนะคะ JR นี่คือแบบว่าหายากมากเลยว่าจะเข้าตรงไหนทางไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่รู้ว่า <laughs> ชิน osaka มันอยู่สายอะไร ก็ต้องรู้ว่าเป็นสายอะไร อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้า สายฮอกไกโดอะไรสักอย่างนี่แหละช่วงเดินทางมาจากที่สถานี
เบียดกันเป็นปลากระป๋องเลย
ใกล้ๆชินจูกุนะ เป็นนิชิชินจูกุเนี่ยก็คือขึ้นสายสีแดงมาก็ เบียดมากตอนแรกนึกว่าจะเข้าไม่ได้นะคะแถวเพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะคนเขาไปทำงานกันเยอะแยะเลย แม่ไปถ่ายรูปกับชินคังเซ็น เดี๋ยวไปรอบ10 โมงนะ ขึ้นตู้10นะ
เราไม่เข้าไป
The smoking room in car number 10 is for passengers,
ยังเชื่อ
including areas at either end of the cars.
อันนี้ปอยถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวถ่ายรูปให้แป๊บนึงเนาะ
Hazardous.
อันนี้ที่แบบที่นั่งกว้างมากเลย
This train is Nozomi, so JR Pass is not valid on this train.
ที่นั่งแบบกว้าง มาก
Please change to Hikari or Kodama at this station.
เหมาะสมกับราคาไหมแม่
เอเบ
ดีกว่าเครื่องบินไหม
ที่สว่าง
นี่เราจะพับ แม่ระวัง
สว่าง
นี่ โต๊ะที่นั่งเรา รับน้ำหนักได้10 กิโลเนี่ย เป็นแบบ Green Car Green Car นะ Non smoking อ๋อ ของเราเป็น Green Car ก็คือ Non smoking เลย ปอยเดานะ แม่ เดาว่าเป็น non smoking คือห้ามสูบบุหรี่ ขบวนที่เรานั่ง ตู้ที่เรานั่ง ตอนนี้อยู่ที่นาโกย่านะคะเลยมานิดนึง ก็ให้ดูวิว อีกประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็จะถึงที่ชิน osaka นะคะ น่าจะไปแค่ปราสาท osaka อย่างเดียวนะคะวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้จะไปที่ Universal Studio Japan เดี๋ยวเจอกันนะคะ มีรถเข็นขายอาหาร ที่นั่งมันก็จะแบบว่ากว้างๆนิดนะคะแล้วก็ ระยะเอื้อมนี่คือไกลไกลมากอะ ไม่ถึงเลยเอื้อมไม่ถึงคือแบบเบาะ คือกว้างกว้างมากที่นั่งกว้างมาก เหมือน คือกว้างกว่าเครื่องบินนะ กว้างกว่า economy กับ economy ของเครื่องบินนี่นะคะ ก็ประมาณ business ราคาก็แรงๆนิดนึงนะคะ19,000 เยนประมาณ 5,000 กว่าบาท จริงถ้าขึ้นเครื่องบินนี้จะถูกกว่านี้นะแต่เราก็เปิดประสบการณ์นะของครั้งแรกในชีวิตชินคังเซ็นละกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลย นี่ถึง osaka แล้ว อันนี้เรามาอยู่ที่ชูโอไลน์เหรอ ชูโอไลน์ที่จะไปกำลังจะไปที่ osaka ค่ะ Castle ที่ 3B แม่ออก 3B 3B
3B
อะนะ <laughs> สถานีอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> โมริโนมิยะ เออ ถึงแล้วแม่
ชื่นใจ
เหมือนมาเลยนะ เราดูใบไม้ดีกว่า แต่นั้นเหี่ยวหมดแล้วเนาะ
โอ้ไปนั่นหมดแล้วอุ้ยสีแดงยังมีอยู่
นู่นไงนู่นไงนู่นไง osaka
นู่นไง ถึงแล้วนะ
osaka นู่น ไกลๆบัง
อืม ปราสาทอยู่นี้
นี่เมื่อกี้ปีนขึ้นบันไดมา ฮะ นู่นนู่นนู่น ด้านหน้าปราสาท
就是消耗他们的金钱啊、实力、军备的那一些，然后那个我记得他有个。
อันนี้คือประตูทางเข้า แล้วก็เดินเข้าไปทางนี้ อันนี้น่าจะเป็นกำแพงเหรอ อันนี้น่าจะพิพิธภัณฑ์หรือเปล่า
พันเนี่ยต้องเสียตังค์นี่
มีไรซ่า ไม่มันจะมีสองส่วนคือเข้าปราสาทกับเข้าพิพิธภัณฑ์
เข้าภาษาก็นู่น
ถ้าเข้าปราสาทอะ600 เยน เข้าพิพิธภัณฑ์เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ เมื่อกี้ปอยอ่าน
แค่นี้ก็สวยละ
พิพิธภัณฑ์ก็จะบวกไปอีก แต่ว่าถ้ามันจะมี
ไม่เข้าแล้วก็ถ่าย
combo
ไป
ถ้าเกิดเข้าทั้งสองอันจะเป็น900 เยน อันนี้มาชมวิวเมือง Osaka เป็นน้ำรอบๆปราสาทอะ น่าจะไว้ป้องกันข้าศึกสมัยก่อนหรือเปล่า อันนี้คือดาวล้วนๆ ปูอีกาเต็มเลย อันนั้นเห็นไกลๆคือเมือง Osaka นะคะ นี่นะ นี่ตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 3 20 นาที ก็พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว พระอาทิตย์ตกประมาณ 4 โมงครึ่งนะคะ มีน้ำล้อมๆรอบปราสาท แล้วก็นี้ปราสาท ตัวปราสาทคือจะขึ้นไปสูงๆนะ อ๋อ มีกล้องให้ดูแบบชมวิวอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดขึ้นไปก็น่าจะได้เห็นวิว Osaka ที่มันแบบไกลๆ ก็จะกลับละ
ไฟเนาะไฟ
ไปตอนกลางคืนเราต้องเปิดให้สวยๆแน่เลย
เปิด หน้าน้ำต้องมีน้ำเนาะเมื่อก่อนนะเนาะมีน้องมองเขาไปข้างบน เฮ้ยเดี๋ยวน้ำดอกไม้สีแดงนะ เหมือนใหญ่โตนะ
ก็ดูประมาณนี้แหละเนาะ อันนี้กำลังมากินปู
ตอนนี้กำลังมากินปู
ร้านคานิ
โอซาก้ามากินปู
อะไรไม่รู้ โดทมบุริฮอนเต็น
คุณรัตนาช่วยลูกหน่อยสิ
กำลังช่วยกันอยู่เราเลือกอะไรมากินมั้งเถอะเออเอามากินเถอะ
ที่เราเอาเดี๋ยวเอาเซตแบบนี้นะ เซตนี้นะ
ถ้าจะแซ่บกว่า
แล้วก็เอาเป็นปูปิ้งอ่ะ ปูปิ้ง
แล้วกล้ามเนี่ยกล้ามนี่
กริว ต้องเอากริวไง
ตรงไหนคือกริวล่ะ
เอากริว เนี่ยกริวเนี่ย เอา มันจะมีแบบที่มันเป็นผสมปูอ่ะ ทูคานี่ นี่ อันนี้ไหม ทูคา ก็คือมีทั้งปูที่เป็นแบบ
แกะแล้ว หรือยัง
มันจะเป็นแบบ snow crab กับอะไรไม่รู้ผสมกันอะเป็นปูหิมะผสมกับ king
อืม อืม
crab กับ king crab กับ snow crab table grill king crab อันนี้มันจะรวมทั้งสองอย่าง เอาแบบนี้ไปเลยเนาะ
อืมอืม นี่คืออะไรที่เช็ดมือ
เช็ดมือเหมือนเดิม
นะ เอาข้าวมากินข้าวปั้นข้าว
เป็น signature dish
ญี่ปุ่นเนาะพอดีมาถึงที่ อันนี้มันข้าวร้อนๆเกินเนาะ
เอาแบบนี้ก็ได้อันนี้ไม่กินเยอะเนาะ
ที่มีกรุบกรุบกับกรอบกับกับไว้เนี่ยอะไร แพงเกิน
คานิฟูโตมากิ crab stick roll เป็นปูแล้วก็ข้างในเป็นปูแล้วน่าจะไข่นะเนี่ยคือร้านนี้มันมีแต่ปูไง
จบละ เป็นไร ก็เราก็กินพรุ่งนี้ก็ได้มันก็มีเราก็สั่งปูมากินก็ได้
อันนี้หนึ่งนะแล้วก็เอา
เดี๋ยวไป สั่งมา เป็นเซ็ต
boiled crab steamed egg custard with crab crab gratin with crab sauce crab gratin deep fry crab sushi soup แล้วก็เอาเซตเมื่อกี้เนาะ
ไม่พอก็รีบสั่ง ก็เกือบ 3,000 อืม
นี่เป็นถนนที่ชินไซบาชิ
ล่องเรืออยู่ดูผู้คนกำลังเดินช็อป เดินช็อปเดินชิม
วันนี้มากินปูนะคะตอนเย็น ก็จะมีเมนูที่เป็นแบบอะไรนะดิจิตอลสามารถสั่งได้
อืม
นี่อันนี้เป็นเมนู ถ้าเราจะออเดอร์เราก็กดเข้าไปตึ๊ด นี่เป็นซูชิมีให้เลือกนะคะ เราจะออเดอร์เราก็กดนี่เราก็จะให้ confirm แต่เราไม่ออเดอร์เราเลิกละ delete ที่ กด delete ให้ไปนะ delete นะไม่ใช่ confirm
เส้น
เอ้ยเอ้ย cancel โอเคออกละ มาแล้วกว่าจะได้
จะกินไอ้นี่
นี่ไงเขาแคะมาให้เรียบร้อย
โอ้อันใหญ่อยู่
เราแค่ เอาตะเกียบนั่นเอาเท่านั้นเอง น้ำมะนาวมีไว้ทำไมเขาก็มีน้ำจิ้มมาให้แต่ให้เราปิ้งก่อน
ถือไว้ให้กินสดๆว่ะ แม่ต้องดูเขากินข้างๆ
อืมปิ้งเขาจะกินสดตรงนี้เขาจะติดเตาให้เรา
พอแล้ว ค่อยๆ
ต้องใส่เต็มเลย
มาละเดี๋ยวมัน
เออ
เนี่ยถ้ามันล้นเตานะ
กว่าจะได้กินนะ เราก็เอาขึ้น
อันนี้หมดไปหนึ่ง
ตัวมัน อาจจะ
อะไร
ช้อนกาแฟ ช้อนกาแฟเลยตัก รู้จักน้อยไปซะเลย
นี่แม่
ว่าจะให้
โอ้ยน่าจะมีวาซาบิเนาะ
เข้าได้ไหมปีอ่ะ ไม่เอาเหรอ
เอาไหม
เนี่ยช้อนไม่
อันนี้เนี่ย
ไม่ต้องจิ้มนะ
ไม่จิ้มก็อร่อยนะปอยว่า
สุกแน่เนี่ย
ซุป อันนี้ห้องพักของวันที่2นะคะ เอ้ย วันที่3สิ ที่ Osaka พักที่ Hotel My Stay at Shin Osaka นะคะ อันนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็มีทีวี นี่เป็นเตียง ก็อันนี้เป็น น่าจะเป็นวิว วิว Osaka โอเค มีแค่นี้นะคะ ห้องเล็กๆ นั่งอะไรนะ Osaka Loop Line มาลงที่สถานี Universal City กำลังเดินไปคนเยอะมาก
ドアが閉まります。ご注意ください。
อ้าว ถึงแล้ว นี่ซื้อตั๋วออนไลน์มาผ่านอะไรนะ Klook อะ ผ่านเว็บ Klook โอโตยะ Park Front Hotel อ๋อ นี่ไงเขามาพักนี่กันแน่เลย พวกลากกระเป๋าอ่ะ อ๋อ มันมีโรงแรมที่โตที่มันใกล้ที่สุดไง ดูแบบอลังการ
ถ่ายวิดีโอ
ไป เดี๋ยวเราจะไปเข้าข้างใน แต่ว่าไม่รู้เข้าทางไหน ตรงนี้เป็น Express เรามีตั๋วมาแล้วไง น่ากลัว นี่แม่เราเข้ามาละ นั่นไงนั่นไง นั่นไง รถของรอนกับ
ได้บรรยากาศ มีกระเป๋าเก่าๆกระเป๋าหนัง พร้อมที่จะออกเดินทางไป เพื่อไปศึกษาวิชาพ่อมด
ขายของตลกซองโก้ เราเข้าไปในร้านสิ อันนี้ร้านขายของตลก ซองโก้ เนี่ยเราต้องซื้ออันนี้ เยลลี่เม็ดทุกรส เยลลี่เม็ดทุกรสราคา 1,800 เยน เดี๋ยวเราซื้ออันนี้นะ เดี๋ยวค่อยออกมาซื้อ
คืออะไรอ่ะ
แล้วก็กบช็อกโกแลต กบช็อกโกแลต 1,200 เยน นี่ในร้านมี อันนี้เป็นผ้าพันคอแม่ถือผ้าพันคอให้ปอยดู อันนี้เป็นผ้าพันคอกริฟฟินดอร์เดี๋ยวปอยเอานี้นะ
เดี๋ยวกัน
แล้วก็มีเสื้อคลุมพ่อมด
เรามี
นี่ แล้วก็มีเสื้อคลุมพ่อมดด้วยของ เฮ้ยมีดาบกริฟฟินดอร์ด้วยแม่ <laughs> เอาตะกร้า ดาบกริฟฟินดอร์เท่าไหร่อ่ะ 1,900
ดูมันแดง
บัตนิมบัต นิมบัตกับไฟโบ ไม้กวาดแฮร์รี่ ปีศาจอ่ะ เป็นหนังสือเรียนวิชาปีศาจ
นู่นนะปอยก็ถ่าย วิดีโอให้เด็กคนนั้นดู
เฮดวิก เฮดวิกราคา 2,200 ไม่เอาเฮด ที่คาดผม ผมน่ารัก กินอ่ะในร้านอ่ะ ร้านมาดามมันกิน It's for sale. Thank you. นี่ไม้กายสิทธิ์ อันนี้ของแฮร์รี่พอตเตอร์ อันนี้ของเฮอร์ไมโอนี่ ราคา 4,900 อันนี้ดับเบิลดอร์ ดับเบิลดอร์ โวลเดอมอร์ <laughs> แล้วนี้ของรอน อันนี้ของรอน อันนี้ของจอร์จ รอนจริงๆแล้ว แต่บอยก็อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่ไง
เออ
บอยซื้อของไมเฮอร์ไมโอนี่ไป นี่เราเข้ามาในตัวปราสาทฮอกวอตส์ ไม่รู้อ่ะ นี่เรามาขึ้นอะไรก็ไม่รู้ นี่หิมะกำลังตก ดู
Come on, take my hand. 上がっておいで。
Show them! みんなに見せてあげたら？
มีมีคนมหาศาลก็เดี๋ยวแม่ระวังชนเขา